เด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลไหมคะ เคยนะทะเลนั้นมีสีอะไร สีฟ้าบางที่ก็มีสีน้ำเงินสีเขียวนะคะในทะเลมีอะไรคะในทะเล มีสัตว์น้ำที่เป็นอาหารของมนุษย์ถูกไหมคะมีสัตว์น้ำและบริเวณด้านบนของทะเล คืออะไร เป็นชายหาดที่มีหอยมีทราย มีเปลือกหอยมีก้อนหินใช่ไหมคะวันนี้ คุณครูจะลองให้นักเรียนทำเกี่ยวกับ ทะเลในกล่องแต่ก่อนที่จะทำทะเลในกล่องให้เด็กๆฟังเสียงอะไรก่อน ฟังนะคะนี่คือเสียงอะไรหลับตาค่ะ ฟังดีๆนะ เด็กๆว่าเสียงอะไรคะ คลื่นนะคะเสียงคลื่นเสียงคลื่นของทะเลคลื่นนั้นเกิดจากอะไร แรงลมถูกไหมคะแรงลมมันก็ทำให้เกิดคลื่นได้ เด็กๆดูสิคะว่ากล่องที่หนึ่งนักเรียนปฏิบัติอย่างไร
ต้องเป่าผิวนะมันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆลองดูสิ
เอาเลยค่ะ
อุ้ยนั่นไงคลื่นอุ้ยนี่เป็นคลื่นเลย
ต่อไปกล่องใบที่สองทำอย่างไรคะ
กล่องใบที่สองเอียงไปมา เพื่อนๆดูสิอุ้ยนั่นไงน้ำเริ่มขุ่นหินกับหอยก็เคลื่อนที่ด้วย
กล่องใบที่สามทำอย่างไรคะ
เขย่าแรง
เขย่าแรงๆเพื่อนๆดูสิ
อุ้ยน้ำขุ่นกว่าเราอีกอ่ะต้นไม้กับหินกระจายหมดเลย ขุ่นมากมาก
เป็นไงคะ ขุ่นกว่าของเราไหม ขุ่นกว่าใบที่
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองอันไหนที่นิ่งที่สุด
อันที่หนึ่ง
กล่องที่หนึ่งนะคะนิ่งที่สุดเลยแล้วน้ำเป็นไงด้วย
น้ำใส
น้ำใส รองลงมาคือกล่องใบที่สองน้ำเป็นไงคะ
ขุ่น
ขุ่นเล็กน้อยแล้วใบที่สามเป็นไงเด็กๆขุ่นมากเลยเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการวางไว้ว่าเราจะใช้กี่นาทีในการที่ว่ากล่องแต่ละกล่องน้ำจะ
ขุ่นมาก ใส
ใสนะคะ
ดีค่ะ จากการทำกิจกรรมพบว่ากล่องใบที่ 1 เป่าบริเวณผิวน้ำ น้ำจะใสมีขยับเล็กน้อย ทรายและเปลือกหอยไม่มีการเปลี่ยนแปลง กล่องใบที่ 2 เอียงไปมา น้ำเริ่มขุ่นทรายเคลื่อนที่เปลือกหอยลอยน้ำ กล่องใบที่ 3 เขย่ากล่อง น้ำขุ่นมากขึ้น ทรายและเปลือกหอยเคลื่อนที่กระจายไปทุกทิศทาง ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ